กับเมืองวิไล ค่ำลงมีแสงไฟ
สวัสดีครับ มาพบกับผมหนึ่งซาวโปรนครปฐมครับ วันนี้สุดยอด mix ที่ให้เบสที่หนักแน่นที่สุดครับ Soundcraft Spirit Light รุ่นแรกเลยนะครับ ใครที่เล่นตัวเล็กๆ แล้วเบสลงไม่ลึก ลงไม่แน่นนะครับ สายตืดนะครับ แล้วหรือจะไปเปิดเครื่องไฟ ร้องเพลงฟังเพลงนะครับ ตัวนี้นะครับจบเลยสำหรับใครที่จะไปรับงานหรือร้องอยู่กับบ้านนะครับ ซื้อเอฟเฟกต์นอก 1 เครื่องใส่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกของ Spirit Light นะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นถัดๆมาที่ดังมากๆเลย เหมือนตระกูล Light 4นั่นเองนะครับ นี่เลยสภาพสวยๆ สไลด์เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ทำให้จบเรียบร้อยแล้ว เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ aux 4 aux นะครับ effect return 4 ชุด โอ้โห สุดๆ ครับ และรุ่นนี้มันเด็ดตรงนี้ครับ low cut 100 เฮิร์ตซ์นะครับ ทำไมมันถึงเบสได้แน่นมากนะครับ ดูนะครับนี่ตำแหน่งที่ EQ ย่านเบสลงได้ถึง 40 นะครับ สมมุติเราเค้นที่ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ เราเลือกมาที่ 60 เฮิร์ตซ์แล้ว boost ช่วยนะครับ แหลมประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันว่าเบสเนี่ยมันลึกขนาดไหน แล้วมันลงลึกสถานขนาดไหน ผมบอกได้เลยบางคนเนี่ยหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมไม่เอารุ่นเดียวกันมาเทียบ ก็ในเมื่อรุ่นเดียวกันมาเทียบแล้วมันไม่แน่นน่ะจะเทียบทำไม ผมกำลังจะสื่อสารว่า เล่นรุ่นใหญ่เสียงเบสมันก็จะดีเสียงกลางแหลมมันก็จะดีเหมือนซื้อรถอ่ะถ้าคุณบอกรถมี4ล้อเหมือนกันทำไมคุณไม่ซื้อ Vios ขับ คุณจะซื้อ Camry ซื้อเบนซ์ทำไมอ่ะไปฟังกันดู
คนมีจิตใจนวลจร คนชาวนาต่างว่าอ่อนโยน รักจริงทุกคนไม่ชอบปล้นหัวใจ โอ้ บ้านนา
เดี๋ยวเรา
ฉัน
นี่ครับอันนี้เบสออก
ถ้าเรารักกัน
ปกติเห็นไหมครับ
ไม่เคยให้อาย
มันก็จะเบาลง แต่ถ้าเราเน้นช่วงนี้มันจะลึก
กับหนุ่ม แดนวิไล หลอกลวงทำลายและหัวใจ
นะ มันจะลงลึกกว่า แต่ mix ปกติมันไม่ได้ลงลึกแบบนี้
แสน
หรือ mix ดิจิตอลเนี่ย ความหนาลึกมันไม่ได้แบบนี้นะครับนี่
ฉัน เคยไป เมืองกรุงคนชุกเหมือนยุงรถก็ยุ่งเต็มถนน อยู่บ้านนาฉันว่าสุขล้น จะมีหรือจนทุกคนมีน้ำใจ
ตอนนี้ที่เราเปิดอยู่นะครับ เบส 18 นิ้ว 4 ใบครับ กลางแหลม 4 ใบบนเล็กนี้นะครับ กลางแหลมเราเล่นแค่นี้ แต่เบสเนี่ย 18 4 ใบ เห็นไหมครับ มันได้นุ่มลึกกว้าง เสียงสะอาดใสกิ๊กอะ
โอ้ บ้านนา ของฉัน
สนใจลืมนะครับ 0823292891 ครับ 1 ซาโปนครปฐม เครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพครับ
เว้ากันบ่ได้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวนี้อ้ายดังบ่ฮู้จักกันลืมกันก็ได้ ถ้าคิดว่าคนบ้านนาบ้านนอกกระจอกเกินไป จะลืมก็ได้บ่มีไผว่า เว้ากันบ่ได้บ่ต้องเว้า เมื่อเห็นว่าเฮาศักดิ์ศรีต่ำไป กลัวอายขายหน้า ถ้าถือว่าดังเป็นดาวลอยเด่น ได้เป็นดารา เลิศเลอมีค่าเลยมาเปลี่ยนใจ ได้ดีมีเงิน ไผเอิ้นไผทัก โอ้ยทั้ง ทุกคืนน้องนอนกับพี่ ค่ำคืนนี้พี่นอนกับใคร ทุกคืนน้องนอนกับพี่ ค่ำคืนนี้พี่นอนกับใคร โอ้พี่จ๋า ทุกคืนพี่มานอนคู่ โอ้ยอดชู พี่ไปอยู่หนใด โอ้พี่จ๋า น้องคอยพี่มาเคียงไกล